แบบ ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในโลกเลยคิดว่าอย่างนั้นนะ สำหรับในทางสงฆ์ นะ คนอื่นจะมองยังไงอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งแต่พวกเราเป็นปัจจตังจริงๆ นะ รู้เฉพาะตน นะ เป็นเอกเทศสำหรับนักปฏิบัติ นะ รู้ว่าหลงกับหลงว่ารู้นะ มันคนละส่วนแต่สำหรับบ่อน้ำพระอินทร์ หลวงตาคิดว่า เรานำเอาพระธรรมเอาคำสอนแท้ๆของพระพุทธเจ้าคืออานาปานสติ มาฝึกมาหัด นะ ถึงปัจจุบันนี้มันพิสูจน์อะไรหลายอย่าง เนาะ วันนี้เป็นวันที่พวกเรามารวมตัวกัน ภาวนาออกพรรษา ซึ่งปกติก็บอกตีสี่แต่หลวงตาว่าประมาณตีสี่ครึ่ง นะ เราค่อยภาวนาออกพรรษากันเนาะธรรมะ ไม่เคยทำร้ายใคร ทำลายจากกิเลสธรรมะเนี่ย เป็นเครื่องมือประหัตประหารกิเลสเป็นเครื่องมือทำลายอัตตา อะไม่ได้เสียดแทงใคร ธรรมะมีแต่คุณไม่มีโทษถ้าเป็นธรรมะจริงๆศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเห็นไหมศีลเนี่ยเป็นผู้ไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่นผู้มีศีลย่อมเป็นผู้อาถรรพ์ย่อมเป็นผู้ที่มีสัจจะ นะ เขาด่าเราก็ไม่ตายเพราะเรามีศีลเขาตีเราก็ไม่ตายเพราะเรามีศีล เขาฆ่าเราก็ไม่กลัวเพราะเรามีศีล เนาะ ตายก็ตายเพราะศีลเป็นผู้อาถรรพ์ เป็นผู้เด็ดเดี่ยวในธรรมเนาะศาสนาพุทธไม่ได้ศาสนาของคนขี้ขลาด ศาสนาพุทธสอนไม่ได้ให้อ่อนแอแต่อ่อนน้อมจิตใจที่ประกอบด้วยศีลด้วยธรรมย่อมมีแต่เมตตาย่อมมีแต่น้ำใจเนาะ นั่นแหละเรียกว่าธรรมะ ตลอดเวลา ห้าปีตั้งแต่มาอยู่สร้างบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยหกปีแต่ห้าปีเริ่มรับหมู่คณะเข้ามา ซึ่งปีนี้จำพรรษารวมแล้ว ตัวเลขก็คือ สามร้อยเณรสิบเอ็ดรูปเณรสิบเอ็ดคน เนาะ ก็ถือว่า มีพระจำพรรษาค่อนข้างจะมาก ที่สุดไม่ชีสี่ร้อยสามเนาะ อันนี้ไม่รวมฆราวาสญาติโยมอีกเนาะ พวกเราก็เดินทางมาถึงตรงจุดนี้พร้อมๆกันด้วยศีลด้วยธรรม นะ ต้องพึงสังวรว่า เราไม่ได้เบื่อโลกเราไม่ได้เกลียดโลกแต่เรารู้โลกอย่างลึกซึ้งรู้จักอย่างดีเนาะ รู้จักกิเลสของคนอย่างดี ว่าโลกก็คือกิเลสเราอยู่กับคนมีกิเลส เนาะ เราต้องยอมรับ กิเลสยิ่งหนาแน่นเท่าไหร่มันก็จะทำลายคนผู้นั้นมากมายขนาดไหน ทำให้เสียผู้เสียคน นะจำไว้เพราะฉะนั้น คนที่เราอยู่ร่วม ล้วนเต็มไปด้วยกิเลสตัณหาเราเลยรู้เราเลยมีแต่ความสงสารมีแต่ความเมตตา นะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วเราก็ มีแต่ความช่วยเหลือมีแต่ความเมตตาเขา เนาะ บางคนก็พอมีนิสัยอยู่บ้าง ที่จะฝึกจะหัด เนาะ เราก็เอาธรรมะเอาศีลนี่แหละนำมาให้เขา เนาะธรรมดาของคนหลง เนาะ โลก มีอยู่สองประการมีแต่ผู้รู้กับผู้หลงไม่มีใครผิดใครถูกดอก ถ้าเราเป็นผู้รู้จริงๆเราก็ต้อง เห็นความหลง ธรรมดาที่เขาด่าเราเขาว่าเราเนี่ยเพราะเขาไม่รู้จากเรา มันเป็นธรรมดาแม้แต่พุทธองค์เองเนาะ พระองค์ก็ถูกด่าถูกว่า ไม่ใช่ด่าว่าอย่างเดียวนะพระพุทธเจ้าเนี่ย โดนเขาจ้างมือปืนจ้างนายธนูสมัยก่อนจ้างนายธนูมันยิงมาฆ่าเห็นไหม นับภาษาอะไรสมัยปัจจุบันนี้ที่คงกิเลสหนาปัญญาทิพย์มันเยอะขึ้น คนมันเยอะขึ้นกิเลสมันเพิ่มขึ้น ก็เป็นธรรมดา เนาะ เออเราเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเราก็จะมีแต่ความเมตตา นะ เห็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายมีแต่ศีลแต่ธรรมที่จะนำเสนอ เหมือนลมเย็นๆเหมือนน้ำชโลมใจดับไฟในจิตในใจของเขาช่วยเขา เนาะ นี่แหละถึงเป็นผู้มีเมตตาธรรมเนาะ นานๆได้มารวมกัน วันนี้คงมาหมดเนาะเออแม้แต่ลูกพี่เราใครวะหลวงปู่ไหนล่ะ เออนี่ไง หลวงปู่พ่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้แล้ว ฮะหลวงตาเทียนชัยนี่ก็โอ้ มาอยู่กับหลวงตาเนี่ยหลายปีแล้วนะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละเจ็ดสิบสี่โอ้ยยังไม่แก่หรอกอะ แปดสิบสองก็ยังสึกมีเมียอยู่เนาะ มีหลวงตาหนึ่งที่อยู่ให้หลวงตาอยู่ให้หลวงแกแปดสิบแล้ว นะเป็นพระบวชมายี่สิบกว่าพรรษาแล้วมาขอสึกบอกว่าเออหลวงตาถามสึกไปทำไมอายุแปดสิบแล้วโอ้ทำยังไงมันหลงรักเขาท่านว่า ใจมันเลยให้เขาไปหมดแล้วว่างั้นเออ แล้วจะไปทำอาชีพอะไร ทำอะไรไม่เป็นนอกจากรับมีด แกบอกว่าจะไปรับมีดโอ้โหวันสิบยี่สิบบาทมันจะได้เปล่าวะ ตัดสินใจลาศึกลาศึกลาสิกขา เป็นผู้พ่ายแพ้สิกขาเรียกว่าพ่ายแพ้ถ้าเป็นสันสกฤตเรียกว่าศึกษาลาจากการศึกษาธรรมะ ถ้าเป็นภาษาพระสิ้นคิดบอกศึกหลอใช้งานไม่ได้แล้วทางการทำ ศึกไปเขาก็ไม่เล่นด้วยหรอกอายุขนาดนั้นเดินยังจะไม่ไหวแล้ว เนาะ หลวงตาก็เห็นแล้วก็ปลงสังเวช แปดสิบกว่าแล้วสึกไปมีเมียวะโอ้ย นี่หลงจริงๆนะไม่ได้พูดเล่น มันไม่เลือกอายุอ่ะมันไม่เลือกพรรษาด้วยนะกิเลสเนี่ยเนาะ ความมักมาความมักความหักมาแลนกลุ่มคือกระซุมงุ้มหัวผลว่า ความหักมาพ่อพ่อคือกระท่องุ่มไหว หมดแล้วมืดปุ๊บแม่บอกเออหลวงตาเนาะที่เตียงให้คักตัวที่เตียง บอกเตียงคันอยู่ได้อีกพรรษาหนึ่ง หลวงตาจะให้รถคันหนึ่งเงินล้านหนึ่งทองอีกห้าบาทให้อยู่ในพรรษาหนึ่งสิหาเงินให้คันจะซื้อกิริก็จะเป็นทุนให้ แต่ว่าขอให้อยู่ได้ปีหนึ่งพรรษาหนึ่งบ่เอา บ่เอาเงินล้านไปเอาอีมุมหน่อยนะ มันมืดตึบขนาดเลย นะ พยายามเลยครูบาอาจารย์ใช้อุบายเพื่อจะดึงไว้สักปีเพื่อภายในปีหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเจาะเปลือกไข่ได้นะแต่ไม่อยู่นะเอาทองมาคืน เอามาคืนสึกไปอยู่กับน้อง เขาบอกไม่มีข้อแม้แม้แต่เริ่มต้นเขาว่ามันไม่เหมือนความคิดนะ พอสึกไปแล้วเนี่ยโอ้โห เห็นไหม ความคิดความปรุงแต่งนี่แหละตัวลากตัวจูงเขาไปสู่ ฮะ ภพต่างๆอารมณ์ต่างๆมารที่มีฤทธิ์คือความคิดของเราเอง ไม่ใช่โวหารไม่ใช่วาทกรรม แต่เป็นสัจธรรมคนในยังไม่เห็นโทษยังไม่รู้ทันความคิดเนี่ยยังห่างไกลคำว่าสัจธรรมจำไว้ความคิดนี่แหละ จำไว้เป็นตัวเชื่อมต่อไปสู่สิ่งต่างๆความคิดเนี่ยคือม่านบังปัญญา ม่านวิปัสบังวิปัสสนานะไม่ให้วิปัสสนาเกิดก็ความคิดเนี่ย ขอยกเอาคำพูดหลวงปู่ดุลมาบอก หยุดคิดถึงรู้แต่ที่รู้ย่อมอาศัยความคิด ฟังแล้วรู้สึกงง อ่ะ หยุดคิดถึงรู้หมายถึงหยุดคิดแล้วเราจะรู้ว่ามันหยุดได้แต่ที่รู้ย่อมอาศัยความคิดก็เพราะว่าเราเรียนรู้จากความคิดเรารู้ทันมันให้มันคิดรู้ทันมันอ่ะมันคิดขึ้นมาก็แค่รู้ต้องอาศัยมันนี่แหละเรียนรู้อาศัยมันนี่แหละฝึกฝน อ่ะรู้แจ้งในมันเนี่ยในสังขารในความคิดเนี่ย อ้าวนิมนต์มึงคิดมาเนี่ยเนี่ยนิมนต์มาเลยคิดมาเราจะนั่งดูมันนั่งอ่าน มันคิดดีก็รู้เออรู้รู้ว่ามันคิดนะ มันคิดชั่วก็รู้ว่ามันคิดแค่เนี้ย เออเนี่ยอาศัยความคิดตัวเนี้ย ยิ่งคิดมากเท่าไหร่ นะ ก็ยิ่งดีมาคิดมาเยอะๆเนี่ยกูจะนั่งดูมันสู้กับมันกูไม่ได้คิดเนี่ยมึงคิดเองไงนะสู้กันแบบเนี้ย เห็นไหม เมื่อรู้รู้รู้ว่าความคิดนี่แหละมันเกิดเกิดเกิดอยู่ทุกวินาทีทุกนาทีนะเห็นความหลอกลวงเห็นความไม่ดีไม่งามของมัน นะเห็นความเป็นมายาของความคิดปรุงแต่งต่างๆนี่ นี่แหละเรียกว่า เห็นธรรมะ ดูกายเห็นจิตดูความคิดเห็นธรรมนี่ถึงมีความพูดนี้ขึ้นมาเนาะเออจำไว้อาศัยแค่ลมหายใจนี่แหละ มันเนี่ยมีอย่างอื่นอาวุธเราก็แค่ลมหายใจเข้าหายใจออกเนาะ มีสติรู้อยู่มันลมยาวออกก็รู้ลมสั้นออกก็รู้มันเข้ายาวก็รู้แค่รู้มากๆมีแต่รู้กูไม่มีผลสุดท้าย อะ ไม่ต้องไปรู้อะไรหรอกแค่รู้ลมหายใจรู้สึกตัวอยู่ในลมหายใจแค่นี้ก็พอ ไม่ต้องไปรู้มาก รู้น้อยๆนะรู้น้อยๆแค่รู้สึกตัวก็พอ เนาะ ความรู้ตัวนี้จะกลายเป็นสัมปชัญญะ กลายเป็นปัญญาในที่สุด เนาะเออมันไม่มีสิ่งอื่นมีแต่ความคิดปรุงแต่งมีแต่เวทนา ทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งไม่สุขทั้งไม่ทุกข์เฉยอยู่แค่รับรู้มัน นะ สติปัฏฐานสี่กายในกายหนึ่งก็คือกายหยาบก็คือธาตุสี่กายหนึ่งก็คือลมหายใจ เข้าออกเนี่ยเรียกว่ากายในกายเวทนาในเวทนาตัวหนึ่งก็คือเวทนาความคิดในความคิดเวทนาหนึ่งก็คือเวทนาทางกายหรือเรียกว่าสติปัฏฐานสี่เนี่ยเห็นไปพร้อมๆกันกับลมหายใจนี่แหละจิตเห็นจิตหนึ่งก็คือจิตตสังขารคือความคิด จิตหนึ่งก็คือตัวสตินี่แหละตัวสตินี่แหละนะเป็นจิตในจิตจิตเห็นความคิด จะเป็นมีผู้รู้กับผู้ถูกรู้นะสติก็จะกลายเป็นผู้รู้ความคิดก็เป็นสิ่งที่ถูกรู้เห็นไหม เราไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปค้นหาหรอกมันเห็นอยู่ต่อหน้าต่อตาเห็นตามความเป็นจริงของมัน แค่นี้ อ่ะ เอาแค่นี้พอ อ่ะไม่ต้องไปรู้คนอื่นไม่รู้ไปรู้สิ่งอื่น ไม่ต้องไปรู้นรกรู้เทวดานี่ถ้าอยากเห็นก็เห็นอยู่ในจิตในใจนี่แหละไม่ได้ไปเห็นอย่างอื่นหรอก มันจะต่างกันตรงไหนนี่การปฏิบัติมาถึงที่สุดมันจะเข้มข้นขึ้น คิดปุ๊บคิดปุ๊บรู้ปุ๊บแต่เกิดดับเกิดดับเลยเนาะนี่เรียกว่าเจริญสติอะ เจริญขึ้นมามากกลายเป็นสติสัมโพชฌงค์จึงเป็นองคุณของการตรัสรู้เห็นไหม ไม่มีอะไรในกอไผ่มีแต่หน่อไม้ เนาะ รู้จริงๆคือรู้สึกตัวเฉยๆเป็นอุเบกขาธรรม ไม่มีความคิดมาแผ่วพานไม่มีความปรุงแต่งใดๆมา อ่ะเห็นไหม เพราะฉะนั้น สติกลายเป็นมหาสติกลายเป็นสติสัมโพชฌงค์แค่นี้ตัวสติตัวเดียวนะมันพอนะ แต่เราจะเอาสติมาเก็บไว้ที่ไหนมาเป็นที่อยู่ที่พึ่งก็คือลมหายใจเรียกว่าอานาปานสติเนี่ยไม่ต้องไปคิด ไม่ต้องไปทำวิปัสสนามันเป็นตัวของมันเองมันรวมเอาอยู่ในอานาปานสติทั้งหมด เนาะ ไม่ว่าโพชฌงค์เจ็ด ไม่ว่าสติปัฏฐานร่วงรวมอยู่ในอานาปานสติทั้งหมดเลย เนาะ ดูลมดูความคิดพิชิตกิเลสแค่เนี้ยเนาะเออเพราะฉะนั้นไอ้พูดมากๆมา แปดหมื่นสี่พัน ปฐมขันธ์เนี่ยย่อลงมาเหลืออยู่ศีลสมาธิปัญญาหรือไตรสิกขาแค่เนี้ย เนาะ เออย่อลงมาเหลือแต่สมถะวิปัสสนามรรคก็เหลือแต่ศีลสมาธิปัญญาเป็นอันเดียวเป็นหนึ่งเป็นเออคตา เนาะเออรู้ได้เฉพาะตนเนาะ นี่วันนี้ครบไตรมาสสามเดือน ในฤดูกาลพรรษา หลวงตา ก็ขออนุโมทนาสาธุการกับพวกเรา ที่บำเพ็ญเพียร นะและก็จะมุ่งมั่นเดินทางต่อไป โดยอาศัยหลักของพระพุทธศาสนาของพระธรรมคำสอนอาศัยอานาปานสติเป็นเครื่องอยู่เป็นที่อยู่เป็นอาศัยเป็นวิหารธรรมเนาะ เพราะฉะนั้น นะ ตีสี่ครึ่งแล้วพวกเราก็จะ ทำการ ภาวนาออกพรรษากันเนาะ ใครล่ะเป็นคน ครูบาจักรีโอ้ไม่มีแล้วเอา
นั่งคุกเข่าขึ้นครับ ตั้งนะโมพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ก้มหัวลงครับ สังฆัมพันเต ปวาเลมิทิเถนวาสุเตนวาปริสังกายวาวะทันตุมังอายัสมันโต อนุกัมปังอุปาดายะปัสสันโตปจิกลิสามิทุติยัมปิพันเตสังฆังปวาเลมิทิเถนวาสุเตนวาปริสังกายวาวะทันตุมังอายัสมันโต อนุกัมปังอุปาดายะปัสสันโตปจิกลิสสามิตติยัมปิภันเตสังฆังปวาเลมิทิเถนะวาสุเตนะวาปริสังกายวาวะทันตุมังอายัสมันโต อนุกัมปังอุปาดายะปัสสันโตปจิกลิสสามิกราบลงครับ พ่อแล้วครับผม ขอโอกาสกราบองค์หลวงตาครับ กราบ
โอ้ยเอา หลวงตาหลวงเนาะเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นครูบาอาจารย์หลวงตาหลวง เป็นขวัญใจของพวกเรา อาจารย์แดงเนาะอาจารย์แดง ลูกไผ่เป็นไผ่กับครูบาดล นะไผ่เป็นลูกพี่กันแน่วะ นะ แล้วก็หลวงตาหมอหลวงตาหมอหลวงตาหมอนี่เป็นคนพังงาเหรอ อยู่ชุมพรเนาะ อยู่นครศรีนครศรีนะ นครศรีธรรมราชเนาะ หลวงตาก็อยู่นครศรี ราชสีมา นครศรีราชสีมาเนาะก็ถือว่าเราได้อยู่ร่วมกันใช้ชีวิตร่วมกัน แล้วก็จะอยู่ร่วมกันจนใครตายก็เผากันเนาะ นะ รอสึกพร้อมกันเนาะ สัญญากันรอสึกพร้อมกัน นะ หลวงตาสึกเมื่อไหร่ค่อยสึก เดิมพันกันเลย โลกโลกะโลเกเนาะเรียกว่าโลก นะ โลกก็คือโลกอยู่ในกฎของความไม่เที่ยง นะแต่ธรรมเนี่ยอยู่ในความเป็นสัจจะเป็นอันเดียว ผู้เข้าถึงเป็นความเป็นอันเดียวเป็นหนึ่งนะเรียกว่า สัจจะแปลว่าอันเดียวเนาะเออโลกเนี่ยเขาเรียกว่าสอง เป็นธรรมคู่มีสุขมีทุกข์มีโกรธมีเกลียดนะมีรัก ซึ่งอาจารย์ตะวันใช้คำพูดได้ดีเนาะลำเอียงเพราะรัก ถ้ามีความรักก็ต้องลำเอียงจริงๆนะ ถ้ามีรักก็ต้องมีชังเพราะมันเป็นธรรมคู่นะมีกลางวันมีกลางคืนมีร้อนมีหนาว แต่ธรรมะเป็นอันเดียวเรียกว่าเป็นมัชฌิมา นะไม่ไม่มีรักมีชัง ไม่มีสุขมีทุกข์เนาะ เป็นอันเดียวเป็นอุเบกขาธรรม เนาะเชื่อถือมาหอดตัวนี้ก็ หกสิบสามอย่างหกสิบสามในหลวงตาปี อาจารย์แดงจักปีวะ โอ้ยยังนมอยู่ด้วยนี่ไหม กับผู้ดาผู้บาดลไพเป็นอายเป็นน้องกัน ว่ายแม่นบอก คือแต้มแก่แต่กษัตริย์แต้มแก่บ่แต้มชั้นแดง ตะกี้หลวงตาเอิญจันแดงทินเปิม เกิบกับบ่ใส่เนาะ แล้วใส่เกิบบ่เป็น คู่มือนี่ใส่เกิบยัง บ่ลืมถิ่มตัวแต่ละคนนิสัยบ่คือกันเด้เพิ่นเอิ้น จริตนิสัย อาจารย์แดงตะกี้บ่เป็นแนวนี้เด้โอ้ยนั่งที่นี่นะเพิ่นถือหลอก ตึงเป๊ะ มีแต่สิหออย่างเดียวหอไปอย่างเดียว ผู้ใดแน่วะครูบาชายตอนนี้ก็โอ้เป็นเจ้าของสวนสัตว์นะ สวนสัตว์เปิด ได้ครูบาพอด เป็นผู้ดูแลโอ้เพิ่นนี่ขยันเป็นผู้มีความรู้เนาะ ครูบาพอด สะอาดเนียบ ตั้งมือจับปลาคาบมาขัดพุ่นแล้วเรา ทำความสะอาด ครูบาพอดแน่นอนขนาดแล้วจังเป็นทำกันกำยังก็มากกับพวกหลายภพหลายชาติเนาะ ฮะ ครูบาพอดเนี่ยบ่เห็นครูบาชายเนี่ยบ่ได้เด้แต่ละมือ เจ้าหนึ่งมันขึ้นรถพิษว่า ขึ้นมานั่ง เลี้ยวหาครูบาชายคือบ่ขึ้นมาว่าซั่นขึ้นมาเลยอยู่คนละขั้นลุบลงไปวัน นำหาลูกพี่เพิ่นวันนะเบ้อ ฮะบ่ให้ไปนำเขียดเพิ่นละขนาดรู้จักกันเนี่ยเนี่ยเฮ็ดจังได๋มาฮักกันคักปานนั้น คน เอ็มบ่มันบ่ได้บังเอิญเด้เออบ่ได้บังเอิญ นะ ครูบาพอดกับครูบาชายนะเบ้อ ฮะกับครูบาเดินกับหมาเนี่ยเว้ยหมู่หมาเนาะอยู่ไสคือกันมันเถอะกับหมาเนี่ยเว้ยหมาน้ำสื่อคือวันเถอะ นั่งอยู่ไสก็มาหาได้หมาวันเถอะมันถือกิน แสดงว่าเพิ่นนี่เคย มีกรรมน้ำกันมาโดนกับหมา นะ ซ้ำครูบาไพศาลกำเฮ็ดนะ ย่างไปทางไหนก็พอได้เฮ็ดวันเถอะเพิ่นนี่แหละเห็นบ่ มันบ่บังเอิญเลยอีหลีเด้ไม่ใช่บังเอิญ เห็นไหมไม่ใช่บังเอิญเนาะเออใช่บังเอิญ หลวงตาก็ยากแล้วเงินสิบห้าล้านไปเลยเนาะสิมาเอาใส่ในยามไว้ก็บ่ได้มันล้นสิบห้ากิโลพุ่น เนาะโอ้ยจะเป็นถูกนำเงินเด้เงินผู้อื่นซ้ำบ่เนี่ยเออเอาไปรักษาไว้ให้บ่นอทุยสมัยก่อนอีเจ๋งเอาเงินมาถวายหลวงตาสิบล้านกูบาทุยเกิดมาผมอยากเห็นเงินล้านว่าซั่นเราอะมาหา อยู่กุฏิ ว่าซั่นเป็นจังซี่เนาะเงินว่าซั่นเราอะเออที่จริงเนี่ยสมมุติเงินก็เป็นสมมุติที่กัน แต่เป็นสมมุติบัด นะ สำหรับหลวงตาบ่เป็นเว้าเล่นเนี่ยบ่มีความหมาย นะ ที่มันมีความหมายคือเอามาเพาะบ่ม เอามาเลี้ยงท้องเลี้ยงปากให้เฮา เพื่อให้ใช้เฮาได้บำเพ็ญ นะเออ เอามาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องซื่อๆนะ พอเลยอาศัยร่างกายเนี่ยบำเพ็ญภาวนา นะ แค่นั้นแหละ แล้วเราหลวงตาเราบ่มีความหมายหมดประโยชน์เนาะอีหลีเด้บ่เป็นเว้าเล่น มา อ่อนซ่อนหลายอ่อนซ่อนธรรมะ อ่อนซ่อนคักอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนผู้ปฏิบัติธรรมเนาะ อีหลีเด้อ่อนซ่อนหลาย นะ บ่ได้มีแนวอื่นซุ่มมันนี่บ่ได้ อ่อนซ่อนผู้ปฏิบัติธรรมผู้ประพฤติธรรม เนาะ พูดง่ายๆนะเห็นผู้ปฏิบัติธรรมเห็นผู้ มีความเพียรแล้วโอ้ยเนาะ เออเนี่ยเนี่ยคือรางวัลหลวงตา เนาะเห็นหมู่คณะ เนาะ มีความความเพียรมีความขยันตื่นเช้าเห็นไหมนักภาวนาเนี่ยนอนน้อยหลวงตาเนี่ยตื่นตั้งแต่ห้าทุ่มกว่านะหกทุ่มตื่นนะ ตื่นนะ บางทีก็เมื่อวานไม่ใช่ไม่ตื่นนะไม่ลงมาปล่อยให้ครูบาถุยใช่ ตื่นทุกวันแหละนะ เห็นไหมเป็นผู้มีสติตื่นรู้อยู่นะเป็นผู้นอนน้อย ไม่ครอบงำด้วยนิวรณ์ห้าถีนมิทธภันเตความง่วงเหงาความขี้เกียจ ครอบงำไม่ได้ในจิตใจผู้ตื่นผู้เป็นพุทธะเห็นไหม เนาะ ผู้ใดมีอย่างสิบอกว่าเสนอบ่มีละมั้งเนาะ มื้อนี้ออกพรรษาไปบิณฑบาต เนาะ มื้อออกพรรษาหลวงตาว่าสิไปบินน้ำอยู่หั่นแล้ว เนาะ มื้อนี้ เนาะ สิไปอยู่ดอก เนาะเพราะว่าเป็นมื้อออกพรรษามื้อนี้สิไปบิณฑบาตนำ หลวงตาจะออกไปบิณฑบาตด้วยเป็นวันออกพรรษาเนาะพรุ่งนี้ไม่ไปไงเพราะว่าเอาวันนี้วันออกพรรษาเนาะเอาวันนี้แหละวันอังคารเนาะ แล้วหลวงตาก็จะมีงานเยอะออกพรรษาเนี้ย เนาะครูบาอาจารย์นิมนต์ไว้เยอะเลย เนาะแต่หลวงตาก็พยายามตัดออกนะ ไม่อยากไปนิมนต์แล้วเนาะอยากอยู่วัด งานอยู่วัดก็มีเยอะอยู่เนาะ เออก็ขออยู่วัดดีกว่าเนาะ เป็นพระก็อยู่วัดเนี่ยแม้บ่อยากไปเลยชักมันเป็นอย่างไรโยมกันเลยเนาะ วันนี้ได้ยินว่า พลโทณัฐศรีอินทร์ไม่ได้มารับ ต้องพรุ่งนี้ว่างานเลื่อนเนาะเพราะว่าเข้าเวรยี่สิบสี่ชั่วโมงที่กรุงเทพ นะเพราะว่า ก็เลยเลื่อนพรุ่งนี้ จะนั่งเครื่องมาเลยว่างั้น โจโทรมาแล้ว ได้แต่กูก็ต้องทนทุกข์กับมันไปอีกคืน <laughs> วันหนึ่งคือการ ไม่อยากมี สมัยเป็นโยมเนี่ยหลวงตาเคยพกเงินสดสามสามล้าน สมัยยี่สิบยี่สิบปียี่สิบกว่าปีโอ้ยนอนไม่หลับ เนาะ แล้วหลวงตาก็ใส่ทองเยอะด้วยเนาะเอาไปอวดสาวๆไง ใส่เหรียญใส่ ทองแล้วพกเงินสดละสามล้าน โอ้ยรู้จักทรมานแล้วไปนอนอยู่โรงแรมเขามาเคาะจะเอากับข้าวมาให้ เขาจะมาฆ่ากูแบบต้องขอดใส่ผ้าขาวไปซุกไว้ตั้งแต่นั้นมาเข็ดเนาะ ไม่ใส่ดีกว่าถ้ามีสายล่มก็เอาสายล่มแขวนดีกว่ามีท่องท่อนดกุ้งนอนสะดุ้งทั้งคืน เนาะลองพกดูมันจะเป็นยังไงไง สมัยเป็นโยมเนาะ อยากลองอยากอวดลองดูไหมก็เรียกเศรษฐีใหม่ ยี่สิบกว่าปีนะเนาะ รู้ว่ามันทุกข์แล้วล่ะเนาะ นี่ก็เหมือนกันเนาะ และสึกอีกอย่างไม่ใช่เงินตัวเองด้วย พรุ่งนี้เขาจะมาเอาว่างั้น ว่าจะให้จารย์แดงเป็นคนรักษาอยู่เนาะ ตื่นยังมือเศร้าจารย์แดงไปใส่ โอ้ยยานขามไปเล่าอยู่ว่าสัน กับเงินสิบห้าล้านว่าสันเนาะหลวงพ่อบอกเออไปควงสาว เฮ้ยเงินเบิดจังกลับมากอะไรเราเว้ยปนคนเฮา เนาะ ใช่ว่ามีอย่างจ้ะ มีแหน่จากแสนสองแสนก็ได้ ท่องกับบ่มีสิโอ้ยทำไปว่าสองบาทกว่าแล้วเพราะว่า เฮากับบ่มีอย่างหรอกเนาะติดหนี้ครูบาทุยอยู่เรื่อยเนี่ย ติดหนี้ครูบาทุยหลายบันไดทุย อยู่ใส่มาหมอเนี่ยมันคือไปนั่งอยู่ไกลแต่ว่า มา ให้ไปออกงานกับผู้ว่านะ โยโยไปให้สิ้น นะให้ไปให้สิ้นมันจะบ่ได้เขินนะนะ ไปเรื่อยๆจังไรก็สิ้นเลย เว้าเก่งแล้ว คือจารย์แดงเว้าใส่ไม้นี่ นี่นี่โว้ยลีลาเพิ่นบ่ธรรมดามันนะครูบาปู่คือกัน มาพอไม่ใหม่ๆเนี่ยโว้ยตื่นเต้นนะ เนี่ยเพิ่นว่าฝึกหัดเอาแล้วที่เป็นครูบาอาจารย์คน เนาะ หลวงตาได้เปรียบอยู่เพราะว่าหลวงตาท่านจะเป็นโยมมาขึ้นเวทีเรื่อยร้องเพลงเนาะ มันเป็นคนฝึกร้องเพลง เป็นอย่างยังฝึกร้องเพลงหูบ่ อยากเรียนรู้ว่าการร้องเพลงมันร้องจังไรร้องยากบ่ มันร้องที่โอ้มันบ่เป็นง่ายเด้ ร้องอย่างทงไห้ทงหน้านี่สำบายบัดมาจับไม่ร้องใส่ดนตรีนี่ไปก็บ่เป็น ก็เลยเฮ็ดคาราโอเกะส่วนโตขึ้นอยู่เฮือน ร้องอยู่สองสามปีอะร้องใส่ดนตรีเนี่ย ก็เลยบัดนี้ก็เลยหัดออกไปร้องอยู่คาราโอเกะข้างนอกจากคาราโอเกะร้องขึ้นเวทีเบิ่งเลยบัดนี้มันจะเป็นแนวไหนไปเรียนรู้มันก็เลยชินกับไมค์เห็นบ่พอมาบวช เห็นบ่ วิธีการฝึกคือกันเลย เออ ขึ้นเวทีครั้งแรกเนี่ยไหวเลี้ยวบางหัวคนขึ้นหนอนนี่เนาะ อยู่หน้าเวทียุบยับยุบยับ <laughs> เพิ่นตื่นเต้นเหงื่อแตกเหงื่อแตนคือกันนะมันก็ชินนะเกินความเคยชินฝึกหัด นะ ฮะเหลือสามนาที ก็ ซีทีซีที่จริงเนี่ยขณะออกพรรษามานี่หกโมงบ่ทันได้แจ้งเลยอยู่วัดห้อง หกโมงเช้าจะเอาเวลาไม่ได้เนาะ เออเอา ตะวันขึ้น ค่อยค่อยจะวางผ้าของผ้าเรา เนาะ เอาละแยกย้ายกันมาเนี่ย เอา เดี๋ยวออกบิณฑบาตร่วมกันมื้อนี้ออกพรรษา เนาะสาธุไป